กฎหมายคุ้มครองสิทธิลูกหนี้ที่ถูกทวงหนี้มากน้อยเพียงใด เพราะคนจำนวนไม่น้อยแทบไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินกู้ในระบบ หลายคนต้องไปกู้เงินจากเจ้าหนี้นอกระบบ และไม่ใช่ทุกคนที่จะชำระหนี้ได้ตรงเวลา หลายคนคงเคยได้ยินข่าวเหล่านี้ เจ้าหนี้ทวงหนี้โหด ยึดทรัพย์ ทำร้ายร่างกาย แม้เจ้าหนี้จะมีสิทธิ์ในการติดตามทวงถามหนี้สินที่ลูกหนี้กู้ยืมไป แต่ว่าขอบเขตของการทวงหนี้ที่ถูกกฎหมาย ภายใต้พระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่ตรงไหน และใครจะเป็นที่พึ่งเมื่อลูกหนี้ถูกเจ้าหนี้ทวงหนี้โหดกันบ้าง ใครคือผู้ที่มีสิทธิ์ในการทวงหนี้บ้าง ผู้ที่มีสิทธิ์ทวงหนี้ก็คือเจ้าหนี้โดยตรง อาจเป็นสถาบันการเงิน ผู้ให้บริการสินเชื่อ บัตรเครดิต เช่าซื้อ ซึ่งในส่วนนี้ครอบคลุมเจ้าหนี้นอกระบบ และเจ้าหนี้ในกิจกรรมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย รวมถึงผู้รับมอบอำนาจจากเจ้าหนี้ตามกฎหมาย ผู้รับมอบอำนาจช่วง ผู้ประกอบธุรกิจทวงหนี้ และผู้รับมอบอำนาจจากผู้ประกอบธุรกิจทวงถามหนี้ ซึ่งในกรณีผู้รับมอบอำนาจมาทุกกรณี หากลูกหนี้ทวงถามต่อหน้า ต้องนำหลักฐานการมอบอำนาจมาแสดงด้วย กฎหมายให้สิทธิเจ้าหนี้ทวงหนี้ได้โดยต้องคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนของลูกหนี้ โดยกำหนดไว้ดังนี้ ห้ามทวงหนี้กับคนที่ไม่ใช่ลูกหนี้ ห้ามส่งเอกสารทวงหนี้แบบเปิดผนึก ห้ามส่งเอกสารแอบอ้างที่เป็นหน่วยงานของรัฐ ห้ามแอบอ้างสำนักกฎหมายหรือทนายความ เจ้าหนี้สามารถทวงได้ไม่เกินหนึ่งครั้งต่อวัน และติดต่อได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา วันหยุดราชการ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเท่านั้น ทั้งนี้พระราชบัญญัติการทวงหนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังระบุว่าเจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะติดตามหนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่มีสิทธิ์ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลลูกหนี้ เช่นการคุกคาม ขู่เข็น โดยการใช้กำลังประทุษร้าย ทำลายทรัพย์สิน หรือการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง การใช้ข้อมูลเท็จ และสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่บุคคลอื่น หากพบว่าเจ้าหนี้หรือผู้ที่ทวงถามหนี้ฝ่าฝืนข้อปฏิบัติในการทวงหนี้ ถือว่ามีความผิด ลูกหนี้สามารถแจ้งร้องเรียนเอาผิดได้ โดยคณะกรรมการกำกับการทวงถามหนี้สามารถมีคำสั่งให้หยุดการกระทำดังกล่าว หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับครับ แล้วหากลูกหนี้หนีหนี้ไม่ยอมชำระหนี้ เจ้าหนี้จะเรียกเงินคืนได้อย่างไร หนึ่ง คือการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ สอง ฟ้องคดีต่อศาลเรียกเงินตามสัญญา ซึ่งกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนั้นเป็นหน่วยงานที่เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยแก้หนี้ เชื่อมระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ในการหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกัน ตั้งแต่ก่อนถูกฟ้องร้อง เพื่อลดปริมาณคดีขึ้นสู่ศาล รวมถึงแบ่งเบาภาระหนี้สินของประชาชน แน่นอนนะครับว่าเมื่อเป็นหนี้ต้องชดใช้ แต่ทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้จำเป็นต้องรู้สิทธิของตนเอง เพื่อที่เราจะอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน ไม่ละเมิดสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนยุติธรรม โทร หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด คุ้มครองคน คุ้มครองสิทธิ์ สร้างวิถีชีวิตแห่งความเป็นธรรม